ทัพนักเตะปีศาจแดงครับเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกามาสู่แมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้ว ก็ยังต้อง รวมตัวฝึกซ้อมและมีแมตช์อุ่นเครื่องช่วงสุดสัปดาห์นี้กับลองส์และก็แอตเลติกบิลเบานั่นคือเรื่องราวในสนามที่ยังต้องเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกฤดูกาลใหม่ซึ่งประเด็นนอกสนามเนี่ย ก็ยังต้องมีนักเตะอีกหลายราย ต้องไปจัดการอนาคตค้าแข้งของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับมิดฟิลด์ที่หลายคนบอกว่าอาภัพเหลือเกินในสีเสื้อปีศาจแดงตลอดสามฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ผิดที่ผิดเวลานะครับก็เป็นแค่สำรองในยุคของโอเล่กุนนาโซชา มาถึงราฟลังนิกเนี่ยก็ยังสำรองแล้วก็ไม่ได้ถูกใช้งานโดนปล่อยไปให้เอฟตันยืมตัวแม้ทั้งลูกพี่เก่าอย่างเอริค เทน ฮากก็ยังขุนไม่ขึ้น ขนาดที่ว่าแน่ๆมีคู่มือใช้งานตั้งแต่อยู่อาร์แจ็กซ์ครับก็ยังทำให้ฟานเดอร์เบก กลับมามีชีวิตชีวาในสนามไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็ คิดได้ไม่ยากโดยในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยผลงานไม่ถึงขั้นขี้เหร่และอยู่ใน ซีกดีด้วยซ้ำนะครับแต่ในรายละเอียดแล้วเนี่ยดอนนี่ก็ยังเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับทีมน้อยนะครับเล่นได้ โดยข้อจำกัด มากมายนะครับก็ยังทะลุจาก สิ่งที่ตัวเองเคยทำได้ดีสมัยอาร์แจ็คไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อจะต้องย้ายเนี่ยมันก็เคยมีข่าวว่าหลายทีมให้ความสนใจแต่ เรอัลโซเซดัดดูจะเป็นทีมที่จริงจังแล้วก็ มีความตั้งใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมมากที่สุดนะครับปีศาจแดงต้องการค่าตัวเนี่ยราวๆยี่สิบห้าล้านปอนด์ เช่นเดียวกับ เฟร็ดเฟร็ดนี่ไม่ได้ไปทัวร์อเมริกาด้วยนะครับ ด้วยเหตุผลเรื่อง ส่วนตัว นะครับก็ มีสื่อคาดเดาว่ามันอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการย้ายทีมนี่แหละช่วงที่ผ่านมาฟูลแลมอันนี้สนใจมายาวนานแล้วแล้วก็มีข่าวว่าหลายๆสโมสรในซาอุดิอาระเบีย แต่ข้อเสนอยังไม่จริงจังไม่เป็นน้ำเป็นเนื้อ เท่ากับกาลาตาสลายที่กลายเป็นตัวเต็ง สำหรับทีมที่ น่าจะได้ตัวเฟร็ดไปร่วมทีมค่าตัวเฟร็ดเนี่ยอยู่ต่ำๆเลยครับสิบ สองถึงสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเพราะว่าเขาเหลือสัญญา แค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยทำให้ราคาถูก ก็เรียกได้ว่าทั้งดอนนี่และเฟร็ดเนี่ย เป็นการดำเนินธุรกิจที่แมนเต็ดขาดทุนย่อยยับเลย ยูไนเต็ดก็คาดหวังว่าการปล่อยเฟร็ดหรือดอนนี่เนี่ย มันก็จะเป็น งบประมาณก้อนหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเดินหน้าต่อครับการซื้อกองกลางคนใหม่ที่มีคุณภาพ และชื่อนั้นก็ได้แก่โซฟิยาน อัมราบัตครับ